สวัสดีครับพบกับรายการสรุปข่าววันใหม่เกาะติดสถานการณ์ชายแดนล่าสุด ด่วนที่สุดครับ แนวรบแตกแล้วกองทัพไทยเปิดปฏิบัติการบุกเต็มรูปแบบ
กองทัพไทยเข้ายึดปราสาทตาควายและเนินยุทธศาสตร์ได้ทั้งหมด
นอกจากนี้ยังถล่มคลังแสงของเขมรลึกเข้าไปในดินแดนกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับ
ขณะนี้เราอยู่บนเนิน สองร้อยยี่สิบห้า และ สามร้อยห้าสิบ กองทัพได้สถาปนาความมั่นคงเรียบร้อย
ทหารไทยกำลังเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเขาอย่างภาคภูมิใจ
เรายึดพื้นที่ได้แล้วครับ แต่พบกับระเบิดจำนวนมากตามเส้นทางเข้าปราสาท
ปฏิบัติการพิเศษครั้งนี้ขยายผลไปถึงพื้นที่จังหวัดพระตะบองครับ เป้าหมายคือระงับเส้นทางการส่งกำลังบำรุงของฝ่ายตรงกันข้ามให้สิ้นซาก
ระวัง จรวด BM-21 เอ็น ยิงสวนกลับมาแล้ว ทุกคนหาที่กำบังด่วน
ภาพควันระเบิด เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว ฝุ่นตลบไปทั่วบริเวณ
เราจะจำกัดการปฏิบัติของฝ่ายกัมพูชาให้ได้มากที่สุดเพื่อปกป้องพลเรือน โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วที่อยู่ในเขตเสี่ยง
สถานการณ์ที่บ้านหนองจานยังคงตึงเครียดอย่างหนักในขณะนี้ครับ
มีคำสั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยทั้งหมดแล้ว
คืนนี้ เราจะตึงกำลังให้แน่นหนาที่สุด ป้องกันไม่ให้มีพวกบุกรุกเข้ามา เรามาเจาะลึกภารกิจถล่มคลังแสงลึกหนึ่งร้อยกิโลเมตรในฝั่งพระตะบองกันครับ ซึ่งถือเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงครั้งสำคัญของกองทัพเขมรเลยทีเดียวเดียว
การทำลายคลังแสงในตำบลพนมซอมเป่า คือการริดรอนขีดความสามารถข้าศึก
เจ้าหน้าที่ตรวจพบกับระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง จำนวนมาก วางเรียงกันอย่างหนาแน่น
เป็นการจงใจดักทำร้ายเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะ ต้องใช้ความระมัดระวังสูง
พวกเขมรทิ้งฐานหนีลงเขาไปหมดแล้วครับ ตอนนี้เราคุมพื้นที่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ การยึดครองเนิน สองร้อยยี่สิบห้า และ สามร้อยห้าสิบ ได้นั้นมีความหมายทางยุทธศาสตร์มาก
หมายความว่าโอกาสที่เขมรจะกลับมาตีคืนแทบจะเป็นศูนย์แล้วครับ
เราต้องทำความสะอาดพื้นที่อย่างละเอียด เพราะกับระเบิดเหล่านี้อันตราย
มันมีความเหี้ยมเกรียม มุ่งหมายเอาชีวิตของผู้ที่เหยียบย่ำลงไป ทหารทุกคนปฏิบัติภารกิจด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว
แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคใต้ดินที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าก็ตาม
ตาเราไม่เคยหลับครับ ไม่ว่าศัตรูจะแทรกซึมทางไหนเราพร้อมตอบโต้
ช่วงหน้าเราจะไปดูการเมืองฝั่งพนมเปญว่าฮุนเซนจะแก้เกมอย่างไร แข็งแนวรบที่เคยภูมิใจ สั่นคลอนอย่างหนักจากปฏิบัติการครั้งนี้ หันไปดูสถานการณ์ฝั่งพนมเปญกันบ้างครับรายงานข่าวกรองระบุชัดเจน
เกิดความขัดแย้งอย่างหนักในกองทัพ หลังแนวรับที่เคยเชื่อว่าแข็งแกร่ง พัง
เราเสียตาควายไปได้ยังไง ทหารที่หนีต้องถูกลงโทษ
สัญญาณวิทยุจากฝั่งพนมเปญสับสนมากครับมีรายงานการแปรพักเกิดขึ้น ไทยยังคงยึดมั่นในกรอบของอาเซียน แต่เราจะไม่ยอมให้มีการอ้างสิทธิ์ โดยเฉพาะเหนือน่านฟ้าและแผ่นดิน ที่ขัดต่อหลักฐานทางยุทธศาสตร์ของเรา นานาชาติเริ่มกดดันให้มีการเจรจาแต่เงื่อนไขที่เขมรเสนอนั้นเป็นไปไม่ได้
เทคโนโลยีที่เขมรมีอยู่กลายเป็นของเล่นเมื่อเทียบกับ F-16 ไทย
พบการเคลื่อนไหวของที่ปรึกษาต่างชาติในฝั่งกัมพูชากำลังประเมินความเสียหาย
เกมการเมืองระดับภูมิภาคกำลังเปลี่ยนโฉมความเชื่อมั่นของเขมรพังทลาย
เป้าหมายของเราคือเสถียรภาพชายแดน โดยไม่มีการคุกคามจากอิทธิพลเถื่อน ด่วน มีรายงานการยิงจรวด BM-21 สวนกลับมาอีกล็อกที่สระแก้ว
เราจะไปติดตามความเสียหายในพื้นที่ทันที ตรวจพบพิกัดเป้าหมายแล้ว
ส่งข้อมูลให้หน่วยปฏิบัติการเตรียมรับมือและโต้ตอบทันทีครับ
สถานการณ์ที่สระแก้วทวีความรุนแรง จรวดกว่า สี่สิบ นัดตกใส่บ้านเรือน
กองทัพไทยต้องประกาศใช้มาตรการตอบโต้ขั้นเด็ดขาดในทันทีครับ
เรากำลังเร่งอพยพชาวบ้านที่เหลือ ฝ่ายตรงข้ามยิงเข้าใส่ชุมชนโดยตรง
ทัพฟ้าได้รับคำสั่งให้ทำลายแหล่งกำเนิดเสียง เราส่ง F-16 และ T-50 ขึ้นบิน
เข้าจัดการพิกัดยิงของศัตรูให้ราบคาบในทันที Target destroyed.
เห็นเป้าหมายแล้ว ทัพฟ้ากำลังเข้าทำลาย เตรียมรุกคืบยึดบึงตะกวนคืน
ปฏิบัติการครั้งนี้รวดเร็วและแม่นยำ คลังอาวุธถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง
บึงตะกวนอยู่ใต้การควบคุมของเราแล้ว เราจะไม่ยอมให้ใครละเมิดอธิปไตยไต เราบินลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากมีการขยับของอาวุธวิถีโค้ง เราจะตอบโต้ในวินาทีนั้นทันทีเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
แม้สถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายแต่เรายังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ช่วงหน้าเราจะไปดูแผนการฟื้นฟูชุมชนชายแดนที่ได้รับผลกระทบครับ
ความลับใต้ดินถูกเปิดเผยหลังกองทัพไทยยึดปราสาทตาควายได้สำเร็จ
พบเครือข่ายอุโมงค์คอนกรีตซับซ้อนและลึกมาก
ข้างในนี้กว้างมากครับ มีทั้งห้องเก็บเสบียงและสายสื่อสารครบครัน
นี่คือการเตรียมพร้อมมานานหลายปีของฝ่ายตรงข้ามที่น่าตกใจ
อุโมงค์เชื่อมต่อฐานยิงปืนใหญ่ทำให้เคลื่อนย้ายกำลังพลหลบหลีกได้
ข้อมูลนี้สร้างรงสั่นสะเทือนในเวทีโลกสหประชาชาติเรียกประชุมด่วน
บรรยากาศที่นี่ตึงเครียดนานาชาติกังวลว่าความขัดแย้งจะขยายตัว
มีแรงกดดันให้ทั้งสองฝ่ายกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาโดยเร็วที่สุด
แม้ยังมีแรงกดดันทางการทูตแต่เรายังพบการขุดอุโมงค์เพิ่มเติม
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังกระจายกำลังตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดเพื่อความปลอดภัยครับ
ไทยพร้อมเจรจาครับ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความชัดเจนในเขตอธิปไตย
สันติภาพคือเป้าหมายหลัก แต่ความจริงใจในการรื้อถอนคือหัวใจสำคัญ
คุณลุงครับสถานการณ์เมื่อคืนเป็นอย่างไรบ้าง
มันน่ากลัวมากครับ เสียงระเบิดดังทั้งคืนเลย
หลุมหลบภัย มีระบบกรองอากาศอัจฉริยะ อยู่ที่นี่หลับสบายไม่ต้องกังวล นี่คือเกราะป้องกันสังคมที่ไทยสร้างขึ้น ดูแลประชาชนให้ดีที่สุด ถึงเวลาของวิธีทางการทูต สายตาคนทั้งโลกจับจ้องไปที่การเจรจา
ณพรมแดนสระแก้วเพื่อหาทางออกที่เป็นธรรมที่สุดได้
จุดยืนเราชัดเจน การถอนกำลังพลและอุโมงค์ลับคือเงื่อนไขที่ต่อรองไม่ได้ อาเซียนพร้อมเป็นคนกลางตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อให้การหยุดยิงยั่งยืน
การเจรจาเข้มข้นครับ อีกฝ่ายยังให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนเรื่องอุโมงค์ลับ
หลักฐานทางเทคโนโลยีของเราโกหกไม่ได้ อธิปไตยไทยต้องได้รับความเคารพ
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องที่ดิน แต่คือศักดิ์ศรีของชาติไทยในสายตาโลก
ผู้นำหลายประเทศแสดงความกังวลเรียกร้องให้ยุติการใช้อุโมงค์ทันที
ภาพเช้าวันใหม่และนี่คือรุ่งอรุณแห่งสันติภาพ การหยุดยิงมีผลบังคับใช้
เสียงปืนเงียบไปแล้ว ชาวบ้านเริ่มออกมาทำความสะอาดถนนและตลาด
หลังความขัดแย้งสิ้นสุดความเชื่อมั่นกลับมาหุ้นไทยพุ่งทะยานรับข่าวดี บทเรียนครั้งนี้พิสูจน์ว่าไทยคือเสาหลักแห่งความมั่นคงของอาเซียน ภารกิจของเราคือการนำความจริงมาสู่คุณ สรุปข่าววันใหม่ลาไปก่อน สวัสดีครับ